ก็เป็นหลายส่วนครับคือก็จากจำนวนมวลชนเมื่อวาน นะครับมีประมาณ 300-400 จำนวนผู้ฟังการอภิปรายสูงสุดเมื่อคืนประมาณ 2,000 แล้วก็เดินทางกลับ และเช้ามาใหม่ คราวนี้น่าจะประมาณสัก 2,000 คน นะครับก็มีมาครับแต่ว่าการจะมาแล้วมาอย่างไรเวลาไหนเราติดตามอยู่แต่เมื่อกี้ท่านผอ.สรส.ได้สั่งการไปยัง ตำรวจภูธรจังหวัดทุกจังหวัดนะครับ ให้จัดเตรียมชุดเคลื่อนที่เร็วซึ่งได้สั่งการไว้เนี่ยคอยติดตามสถานการณ์ นะครับว่าอาจจะเป็นไปได้ว่ามวลชนเข้ามารวมณพื้นที่ที่มีการชุมนุมก็ได้ หรือมวลชนอาจจะกระจายอยู่ณบริเวณพื้นที่ต่างๆตามจังหวัดต่างๆโดยไม่เข้ามา แล้วอาจก่อเหตุอะไรก็ได้ นะครับเพียงแต่ว่าให้ระมัดระวังไว้เท่านั้นเองครับนะครับ
แปลว่าศอ.รส.ประเมินว่าผู้ชุมนุมอาจจะเปลี่ยนกลยุทธ์คือจะไม่ระดมเข้ามาในกทมแต่อาจจะใช้พื้นที่ของแต่ละจังหวัด เป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะ
มีสิทธิ์เป็นไปได้ครับเพราะว่า ในส่วนของกระบวนการผมไม่อยากว่าขณะนี้เวลาที่เราคุยขณะนี้ การเคลื่อนที่ของที่จะเข้าไป บริเวณรัฐสภาก็จะเป็นเคลื่อนที่กลุ่มเดียวอีกกลุ่มหนึ่งอยู่ณจุดพื้นที่แต่มีการเตรียมรถจักรยานยนต์เตรียมคนไว้ เตรียมอุปกรณ์สำหรับการเคลื่อนที่ไว้ แล้วก็มวลชนบางส่วนการข่าว ก็ยังแจ้งมาว่าจะยังไม่เข้ามา ก็เป็นส่วนว่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ศรส.ได้แจ้งเตือน ไปยังทุกกองบัญชาการทุกภาคและเตรียมการตรงนี้ไว้ก็ยังเป็นส่วนที่เรายังคงไว้อยู่ครับ
ท่านคะท่านคิดว่าการชุมนุมเนี่ยมีประมาณเท่าไหร่ ถึงจะเกิดการรุนแรงขึ้นคะลองประเมินดูค่ะ
ตอน ครับขอบคุณครับจำนวนคนอาจจะไม่ใช่เป็นปัจจัยหลักครับ จำนวนคนนั้นไม่ได้เป็นปัจจัยหลัก การชุมนุมโดยสงบปราศจากอาวุธมีจำนวนแสนจำนวนล้าน ก็ไม่เป็นปัญหาครับถ้าเป็นกรณีการชุมนุมที่ยื่นเงื่อนไขมีตัวแทนการเจรจากัน แต่การชุมนุมเพียงกำลังแค่10 20 คนหรือ100 คน ถ้ามีเจตนาที่จะฝ่าฝืนรัฐธรรมนูญเจตนาที่จะยั่วยุ หรือเจตนาที่ใช้อาวุธทำร้ายซึ่งกันและกันนั้นก็น่าจะเป็นอุปสรรคต่อการควบคุมมากกว่าครับ ผมคิดว่าณตรงนี้น่าจะเป็นตัวแปรสำคัญครับ
แต่ขณะนี้พรรคฝ่ายค้านก็เปิดตัวแล้วนะคะว่าจะสนับสนุนผู้ชุมนุมไม่ให้เปิดสภาได้
ครับก็ได้ทราบลักษณะนั้นเช่นเดียวกันครับแต่เราก็ยังคิดว่าในกระบวนการของ พรรคฝ่ายค้านท่านก็สามารถมีความเห็นในบทบาทของท่านไว้ครับเพียงแต่ว่าเท่าที่ทราบข้อมูลนะครับว่าเมื่อกี้ว่า ทั้ง กลุ่ม พรรคฝ่ายค้านเองเมื่อไปถึงณจุด ที่เป็นจุดห้ามเข้าแล้ว การข่าวนะครับเรายังคุยกันตรงนี้ผมยังไม่เห็นภาพข้างบน ก็จะเข้าไปเจรจาแล้วก็จะเข้าไปประชุมชุมนุมส่วนกลุ่มผู้สนับสนุนก็จะรออยู่ด้านนอกถ้าผมว่าเป็นเหตุการณ์เช่นนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนหวังไว้อย่างนั้นนะครับแต่ละฝ่ายก็ได้ทำหน้าที่ของตัวเองนะครับตรงนี้นะครับ
ความคืบหน้า